บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
โอเคนะ เอฟ ซี ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ หน้าข้าวนี่
รอครับรอคุณนะคุณใด
ก็เตรียมตัวตายพี่น้อง เราก็มาดู
โอ้จันทร์กุมุลันเลย
จันเลยสิ
ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ
มายามจัน
เอฟ ซี
ว่ามันมีอันไหนที่มันลั่นเราเราพอจะดูเอาปลาไปกินได้บ้าง
โอ้ อ่าอาปากฟอเวียอยู่
อาปากเขาบอกเลยเนาะ
เออ ไม่เหนื่อยยังไงวะจันเอ้ย ไป นี่นิดนึง
เอาไฟสุมใส่มันยังจะเกิดมาอีกเนาะ
เออ
ไผ่
แต่นั่งหมดนั่นมันนี่ ไผ่บ้านมันโตเร็วมากนะ
มันมันจะขึ้นมาเนี่ยฝนตกมา
เออ เดี๋ยวแต่กอยนะ
เออ
มันยามจันนะครับผมยามจันนะครับหาอยู่หากินนะครับ เอฟซี
ดูหาว่ามีอันไหนที่มันลั่น
โอ้ไม่ลั่นวะ แต่แปลกมากอะช่วงหลังนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ปลาเลย
โอเคครับผมก็
อืม
ฝากคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ลงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลงมาเลย เฮ้ยอะไรโดดโดดโดดน้ำวะ โอ้ไอ้ลงมันเอาจริงเว้ย
ไว้ลงก่อน
ไอ้ลงเอาจริงเว้ย
เอาจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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 
เฮ้ยจริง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 
หนู
จริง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 
หนู
จริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเร็วเร็วเร็วหนู
ทำอะไร อะไรนี่โอ้ไอ้นี่
เฮ้ยหนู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 
เฮ้ยเฮ้ยแต่แล้วไอ้จี้คอยจี้ให้นี่
เร็ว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 ให้ลง สุดตื่นเต้นนะสิ
โอ้แต่แล้วนะครับผม
เร็ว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 จี้จี้ จี้ เร็ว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  หนู
ไหนไหน
เฮ้ยคือตลอดเลยหมาสองสามตัวนี่
แต่แล้ว นี่แหละที่ที่เอามาของนี้แหละของคืนนี่แหละ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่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  แต่แล้วหมาโผล่ชัดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเอา พอแล้วไปไปไปพี่ไป
โอเคครับผมไม่มีอะไรฮะ
ก็รู้ก็รู้อยู่หรอกว่า
ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สไตล์เป็นสไตล์ จะชินแล้วหมาเอ้ย โอ้สุดยอดเลย เช้านี้จะมีอะไรติดไม้ติดมือขึ้นไปหรือเปล่านะครับนี่ บุกจันอาปากพอเวียอยู่ นั่นโดนทอดดิ
มีโอกาสมีโอกาส
ไม่มีตุลันสักตัว เอฟ ซี บุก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  โอ้โหดูปลาอยู่ตรงนี้โอ้โหโอ้โหดู โอ้ปลาอะไรวะ ไอช่อนนั่นน่ะ โหปลาขึ้นมา
ครับเอฟ ซี เราก็มายามจันแต่เช้านะ เอฟ ซี
เออ
นะครับมากับ บาร์เบโซ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยามจันดูก่ ก่อนว่ามีอันไหนที่มันลั่นได้ปลาบ้าง
จรัน
นะฮะ
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินท่านผู้ชม
แต่มันจะมีอยู่มีกินหรือเปล่าเช้านี้ไปหามัน
เออยังไงก็ได้วันนี้เรามีอีกช่องนึงก่อน
นะ ดูดิ โอ้โหระทึกระทึกระทึกแล้ว เอาเอาเอาดิ มีหนูพุกทีนึงหนูพุกนะ ไอ้ลงไอ้ลงไอ้ลงอีกแล้ว ยอดลงมาจริงว่ะ
หนูหนูหนู เร็ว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  ลงมาเร็ว
จีคือจี มือเนาะมือออกมาเฮ็ดเฮ็ดรับรอเท่านั้น
ไอ้จี้ โอ้คือตลอดหมานี่
เออ
มากับหมานี่คือตลอดในที
เอา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่โดนบัว ไม่โดนอืมโดนบัวตุน
มีบุกเหรอ
จันมิลัน
ได้ไหมจัน
มิลันได้ได้จัน
โอ้โหจันพอวอเพเวอยู่
เฮ้ยมามามาจะชนบุงด้วย
ลงแล้ว
โอ้ เอฟ ซี เช้านี้เป็นอะไรที่
ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่
เงาเงาเหลือเกิน
ไม่มีอะไรเลย
เอ๊ะน่าปะ ฮะ
ลุ้นกันนะฮะว่าเราจะได้ปลาไปกินหรือเปล่าวันนี้
ดูตาคงคงจะไม่ใช่ไม่ได้
ดูท่าทางเหมือนจะได้กินแห้วนะ เอฟ ซี
เฮ้ยอะไรวะอะไรบอลเว้ย อะไรโผล่มาปะ
มีไหมหนู
ฮะสิจันหรือเปล่า
ไม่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 โน่นโน่นโน่น มะม่วงมันหล่น
เหรอโอเคไป
ลงลงลง
ไป
เราก็มายามจันในสีลุ้นนะฮะลุ้นระทึกนะฮะท่านผู้ชม โน่น อาปากเขาว่ออยู่
เหนื่อยเปล่าถามดิ
ได้กินน้ำปลา เห็นใบอันนี้เลยเนาะเอาไปหมกไข่ปลาเนาะ
อืม ลันเลยสิลันแล้วนะครับผม โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีจันลันนะครับ เอฟ ซี ให้ในยกโชว์ก่อน ตาเด มาไม่เคยเห็นยกจันสักทีเราโชว์ที่มาหรือเปล่า ลันน่ะนะ ไม่ลันยังไงล่ะ มันใจตัวนี้ย้ายย้ายมากับมือ
โอ้โห เอฟ ซี หลังไม่เปียก
อืม ฮะ
จะว่ามันจะได้ปลาเปล่า
ได้ดิเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออมันใจตัวนี้
อืมจะถือนะ
อืม
เดี๋ยวคอยจะยก
จะเปิดแรงเดี๋ยวมันโดดออกนะ เฮ้ยลงลงลง พวก ฮึบ
สักฟังเสียงดูก่อน
เออ
ไม่มีเสียงนะ
ปูอ่ะปูอ่ะ อ๋อปลาดิ
เฮ้ย ไหน
เลย
ไม่มีอะไรเลย
อ๋ออะไร เอฟ ซี
พี่บ่าวน่าจะมาเปิดเมื่อกี้
นูนูป่ะ
ไม่มีอะไรเลยพี่บ่าว
เออใส่ใส่มาเร็ว แต่จะมีบ่วงเนี่ยทางหน้านี่ เฮ้ยหนูมัน หมามัน
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ลงลงลง
รู้ลั่นทำไมเนี่ย
นั่นหลอก อะไรอะไรลงลง โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ โอ้ดูดูดูรถหนูนี่เนี่ยเอ้ยดู ดูที่ดูทางหนูวิ่งที่รอยเท้า เริ่มเริ่มเลยครับใหญ่เริ่มเลยไซเซโล เออ
ไม่มีอะไร
กอไผ่
ไซโลบ่
เออหนูดูรอยตีนมัน โอ้
ดูรอยหนูในซีไซโลนะ
แต่แล้วเช้านี้ เอฟซี
ตรงนี้บ่อะไรแล้ว
เหรอ
ฮะ
มันดูตกไหนมันดู หายเหรอ
ไหนล่ะ
เฮ้ย
อ้านี่
ฮะ โอ้ เอฟ ซี
โอ้เจ้าพญานาค
เสะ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 
เฮ้ย เจ้าพญานาคไอ้สิ
เออโอ้นี่ชนนี่ชนนี่
โอ้โหขีดเลย
นี่ชนเฉย
นาข้าวนะเนื่องด้วยมันจะตายแล้ว
อ่ะชน โอ้นี่ชนอีกนะครับอ้าว มีตัวชนเลย นี่ จบเลยจบเลย พอพอพออย่ามาเห่าคนทีนี้
นี่นะท่านผู้ชมไอตัวนั้นเจ้าไปใส่อยู่ตรงไหน
โน่นสระโน่นนี่ครับอ่ะ
แค่นี้เหรอ
เออนี่
ผมรออยู่นี่
เออ ดีดอก จันนั้นมีจันตัวนึงนะเออจันเมลันเลย เมลัน ตกปีกแต่เช้าเลยผมอ่ะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มานนะ เอฟ ซี นะ แต่ก็ยังมีอีกเอาไว้คลิปหน้านะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ